ทุกคนยิ่งรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยอะรุ่นเนี้ย แบบแบบเยอะเยอะเลย เนาะ รุ่นใหญ่กว่านี้ก็มี เนาะรุ่นใหญ่กว่านี้ สามสามสิบหรือสี่สิบหรือห้าสิบเมตรประมาณนั้นนะความยาวของแปลงเนาะ แล้วก็ดกมากๆแตงดกมากๆเนี่ยประมาณก็มี รุ่นที่พร้อมที่จะเก็บอะก็มี เนี่ยพี่น้องดูดูดูร่องแปลงแปลงแตง ไม่สารเคมีนะจะเป็นปุ๋ยเหรอ ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูอะไรประมาณนี้ จะใส่พวกนี้มันจะงาม ข้าวโพดเหมือนกัน แต่ข้าวโพดก็จะมีคนปลูกจะได้ไม่ได้รับสารพิษเนาะ ถ้าเอาปุ๋ยเคมีมันไม่ใช่แค่คนกินรับสารพิษ คนปลูกก็เองก็ได้รับสารพิษ ไปละทีเนี้ยเออ เป็นตาอ่อนซอนเนาะ เอาแค่ตรงนี้เอาแค่ดอกดูดอกเขา แพนให้ดูดอกมีกี่แปลงเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปลงแต่ว่ายาวมาก ยาวมากๆประมาณสามคนปลูกจะได้ไม่ได้รับสารพิษเนาะ ถ้าเอาปุ๋ยเคมีมันไม่ใช่แค่คนกินรับสารพิษ คนปลูกก็เองก็ได้รับสารพิษ <laughs> ไม่เดินสนาน เออนั่งแต่ก็อยู่กระจักเนาะเออ ประมาณนี้จ้ะทุกคนบ้านสวนบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละจ้าไอ้ละทีเนี้ยเออ เป็นตาอ่อนซอนเนาะ เอาแค่ตรงนี้เอาแค่ดอกดูดอกเขา แพนให้ดูดอก <laughs> ไม่เดินสนาน เออนั่งแต่ก็อยู่กระจักเนาะเออ ประมาณนี้จ้ะทุกคนบ้านสวนบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละจ้าเข้าลูกประมาณนี้เนาะลูกประมาณนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งเนาะมันคล้ายๆแตงกวาแต่มันไม่ใช่แตงกวานะทุกคนเป็นแตงร้านนะ แตงร้านนะดูสุดลูกหูลูกตา ข้าวนี่ไงปุ๋ยเขาขี้หมูขี้กัวเขาเนี่ยเห็นไหมยังไม่ละลายเลยเนี่ย เออ จะเป็นปุ๋ยชีวภาพซะมากกว่าเพราะว่าทุกคนยิ่งรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยอะรุ่นเนี้ย แบบแบบเยอะเยอะเลย เนาะ รุ่นใหญ่กว่านี้ก็มี เนาะรุ่นใหญ่กว่านี้กระดกดกหน่อยกระดกดกพี่น้องเอ้ย เจ้าใครชี้ว่าจังได เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งดอก เบิ่งดอกเพิ่นแน่ เบิ่งข้องเพิ่นแน่ยาวเฟื่อยเลยฟังนี่ก็เป็นข้าวโพดปลูกแซมกันเนาะ ดีกว่าดีกว่าปลูกข้าวดีกว่าปลูกมีกี่แปลงเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปลงแต่ว่ายาวมาก ยาวมากๆประมาณสามคนปลูกจะได้ไม่ได้รับสารพิษเนาะ ถ้าเอาปุ๋ยเคมีมันไม่ใช่แค่คนกินรับสารพิษ คนปลูกก็เองก็ได้รับสารพิษ สามสามสิบหรือสี่สิบหรือห้าสิบเมตรประมาณนั้นนะความยาวของแปลงเนาะ แล้วก็ดกมากๆแตงดกมากๆเนี่ยประมาณนะก็มีมั่ง แต่แตงนี่แบบแค่แค่ขี้หมูนี่ก็เอาอยู่แล้วเนี่ยแตงเนี่ย แบบเยอะ ออนซ่อนแตงบ่แม่นหยังหรอกปลูกแตงได้อร่อยมาก เขาจะรู้สูตร สูตรการปรุงน้ำหมัก แต่พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ก็มี รุ่นที่พร้อมที่จะเก็บอะก็มี เนี่ยพี่น้องดูดูดูร่องแปลงแปลงแตง โอ้ย นางเศร้าเมอยกันพี่น้อง อ่อนซ่อน โอ้ย นางเศร้าเมอยกันพี่น้อง อ่อนซ่อนก็มี รุ่นที่พร้อมที่จะเก็บอะก็มี เนี่ยพี่น้องดูดูดูร่องแปลงแปลงแตง ทุกคน ทุกคนทำไมมันดกอย่างนี้ปลูกแตง สามสามสิบหรือสี่สิบหรือห้าสิบเมตรประมาณนั้นนะความยาวของแปลงเนาะ แล้วก็ดกมากๆแตงดกมากๆเนี่ยประมาณเนี่ย เนี่ยรุ่นนี้ก็มีเนี่ยรุ่นนี้พอเก็บได้แล้วเนี่ยรุ่นนี้ ดูดอกเขาสิ ดอกเขานี่มัน มันดกมากๆจริง เนี่ยร่องนี้ก็ลูกโตๆเยอะเลย ลูกโตๆเยอะ แต่ก็ไม่เยอะเท่า โอ้ย นางเศร้าเมอยกันพี่น้อง อ่อนซ่อนไม่ใช่แตงเรานะแตงพี่สาว เออส่วนพี่สาว เขาเป็นคนขยันมากพี่สาวคนเนี้ย อืมเป็นคนขยันจริงกระดกดกหน่วยกระดกดกพี่น้องเอ้ย เจ้าใครชี้ว่าจังได เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งดอก เบิ่งดอกเพิ่นแน่ หลายแห้งพี่น้อง ดกแห้งว่ะไอ้ลูกประมาณนี้กำลังขายพอดีเลยเนี่ยไม่แก่ไม่อ่อนนะกำลังพอดี กำลังพอดี ลูกใหญ่ประมาณนั้นก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คนเข้าไปดูในแปลงเนาะ ก็มันดกจริงๆดกมากๆจริงๆเนาะมีแบบเร่ง เร่งฝักหน่อยนึง แบบที่เป็นปุ๋ยเคมีร่องแตงเนาะ ก็ไปขึงเชือกข้างบนให้เขาเลื้อยขึ้นไปเนาะ อยากพาไปเดินฝั่งนู้นฝั่งข้าวโพดข้าวก่ำแต่มันแดดว่ะเหนื่อยเท่าลูกประมาณนี้เนาะลูกประมาณนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งเนาะมันคล้ายๆแตงกวาแต่มันไม่ใช่แตงกวานะทุกคนเป็นแตงร้านนะ แตงร้านนะดูสุดลูกหูลูกตา คนเข้าไปดูในแปลงเนาะ ก็มันดกจริงๆดกมากๆจริงๆเนาะเป็นป่าข้าวโพดข้าวก่ำเห็นดอกเขาไหม ดอกเขาสีม่วงหลายตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยกำลังเป็นหน่วยโอ้ยประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องดูแพนให้ดูเด้อ แพนให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเขาก็จะหอยอ้นต้นเอ็นเต้นเนี่ยแบบนี้อืมหอยอ้นต้นเอ็นเต้นเนี่ยอย่างนี้ กำลัง กำลังพอดีเก็บ นะก็มีมั่ง แต่แตงนี่แบบแค่แค่ขี้หมูนี่ก็เอาอยู่แล้วเนี่ยแตงเนี่ย แบบเยอะ อ่อนซ่อนแตงบ่แม่นหยังดอก หลายแห้งพี่น้อง ดกแห้งว่ะพี่น้องอ่อนซ่อนแตงอ่อนซ่อนแตงอืม ดกบักคักดกบักคัก เพิ่นทดน้ำใหม่เนาะดอก ดอก พาชมสวนแตงค่ะสวนแตงร้านนะคะ กำลังออกดอกออกผลจากสวนแตงนะคะ ไม่สารเคมีนะจะเป็นปุ๋ยเหรอ ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูอะไรประมาณนี้ จะใส่พวกนี้มันจะงาม ข้าวโพดเหมือนกัน แต่ข้าวโพดก็จะมี โอ้ย นางเศร้าเมอยกันพี่น้อง อ่อนซ่อน หลายแห้งพี่น้อง ดกแห้งว่ะไอ้ลูกประมาณนี้กำลังขายพอดีเลยเนี่ยไม่แก่ไม่อ่อนนะกำลังพอดี กำลังพอดี ลูกใหญ่ประมาณนั้นก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ข้าวนี่ไงปุ๋ยเขาขี้หมูขี้กัวเขาเนี่ยเห็นไหมยังไม่ละลายเลยเนี่ย เออ จะเป็นปุ๋ยชีวภาพซะมากกว่าเพราะว่าเนี่ย เนี่ยรุ่นนี้ก็มีเนี่ยรุ่นนี้พอเก็บได้แล้วเนี่ยรุ่นนี้ ดูดอกเขาสิ ดอกเขานี่มัน มันดกมากๆเท่าลูกประมาณนี้เนาะลูกประมาณนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งเนาะมันคล้ายๆแตงกวาแต่มันไม่ใช่แตงกวานะทุกคนเป็นแตงร้านนะ แตงร้านนะดูสุดลูกหูลูกตา ทุกดอกต้องมีลูกอ่ะเนี่ยดูสิ เนี่ยดูสิ แบบเยอะดอกเหลืองอลามเลยปลูกแตงได้อร่อยมาก เขาจะรู้สูตร สูตรการปรุงน้ำหมัก แต่พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดกดกหน่อยก็ดกดกพี่น้องเอ้ย เจ้าใครชี้ว่าจังได เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งดอก เบิ่งดอกเพิ่นแน่ พาชมสวนแตงค่ะสวนแตงร้านนะคะ กำลังออกดอกออกผลจากสวนแตงนะคะ ไหนล่ะทีเนี้ยเออ เป็นตาอ่อนซอนเนาะ เอาแค่ตรงนี้เอาแค่ดอกดูดอกเขา แพนให้ดูดอกนี่ก็มี รุ่นที่พร้อมที่จะเก็บอะก็มี เนี่ยพี่น้องดูดูดูร่องแปลงแปลงแตง นี่ก็มี รุ่นที่พร้อมที่จะเก็บอะก็มี เนี่ยพี่น้องดูดูดูร่องแปลงแปลงแตง กำลังติดลูกแบบเยอะมาก ทำยังไงจะขายหวาดขายหวาดไม่ใช่แตงเรานะแตงพี่สาว เออสวนพี่สาว เขาเป็นคนขยันมากพี่สาวคนเนี้ย อืมเป็นคนขยันจริงๆสารเคมีนะจะเป็นปุ๋ยเหรอ ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูอะไรประมาณเนี้ย จะใส่พวกนี้มันจะงาม ข้าวโพดเหมือนกัน แต่ข้าวโพดก็จะปลูกแตงได้อร่อยมาก เขาจะรู้สูตร สูตรการปรุงน้ำหมัก แต่พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ยังหรอก ถามมาหลายมันก็บ่ได้หลายปานใดดอกกะหมายถึงข้องอะนะแปดแปดเก้าข้องแต่ว่าความดกนี่แบบ ได้เป็นตันสองตันนะไป หลายแห้งพี่น้อง ดกแห้งเป็นป่าข้าวโพดข้าวก่ำ เห็นดอกเขาไหม ดอกเขาสีม่วงไอ้ลูกประมาณนี้กำลังขายพอดีเลยเนี่ยไม่แก่ไม่อ่อนนะกำลังพอดี กำลังพอดี ลูกใหญ่ประมาณนั้นก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คนเข้าไปดูในแปลงเนาะ ก็มันดกจริงๆดกมากๆจริงๆเนาะก็มี รุ่นที่พร้อมที่จะเก็บอะก็มี เนี่ยพี่น้องดูดูดูร่องแปลงแปลงแปลง หลายตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยกำลังเป็นหน่วยโอ้ยประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องดูแพนให้ดูเด้อ แพนให้ดูนะก็มีมั่ง